ทับรอบละห้าร้อย
เออ
แล้วเดือนหนึ่งนี้มันจะได้ทับได้กี่รอบครับ
ทุกวันมันทับแล้วทุกวัน
อ๋อ ก็ดีเหมือนกันนะถ้า
ถ้าคน ถ้าคนทับทุกวันตาย มันไม่มีทุกวัน
<laughs> อ๋อ
ถ้าทุกวันคือต้องมีไล่ตัว
อื
ต้องสับมั้งเปลี่ยนกัน
ม
ให้เรา
ทำไมข้ามันเป็นแผลลุง
ได้
นู่นน่ะ
มันจะโดดขึ้นพัก
อ๋อโดนเหล็กข่วน
ไม่โดนไม้ มันน้ำโดดปิ้วขึ้นเลย
อืม อ๋อมันโดดขึ้นเองด้วย
เออ
ไม่ดื้อ
เออเออดิ ก็ดื้อด้วย ต้องเราฝึกมันหัดมัน
อืม อืมก็ดีเหมือนกันนะ
ใหม่ๆกว่าจะทิ้งไอ้ดีนะมันดีแล้วเวลาว่างมันนอนกิน
อืม
อืม
เวลาไม่มีงานก็อยู่บ้านเฉยๆต้องกิน
เออนั่นน่ะต้องกินไง น้ำครับไฟ
อืม